เรามาอยู่กันที่เล่มที่หนึ่งหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะให้เด็กออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นให้เด็กๆฝึกเขียนตัวอักษร D ตามรอยประค่ะ เรามาดูที่คำแรกนะคะ คำว่า touch touch แปลว่าสัมผัสค่ะ คำต่อไป คือคำว่า dog dog แปลว่า สุนัขค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่า flower flower แปลว่า ดอกไม้ค่ะ หลังจากที่เด็กๆออกเสียงตามครูปายเสร็จแล้วนะคะ เรามาเขียนตัว D กันค่ะ โดยที่วิธีการเขียนตัว D นะคะ เราจะลากเส้นตรงลงมา แล้วโค้งทางด้านขวาค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราไปทำหน้าต่อไปกันค่ะ